ขออีกรอบครับขออีกรอบดังๆเลยขออีกรอบดังๆเลยเราไปเต้นด้วยกัน เอาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาทุกคน สุดยอดเอาเรเข้ามาเรเข้ามาเรเข้ามาตรงนี้มีเพลงสามชาติสกาเรเกก็มี เอาใครทุกทิ้งคนที่เหงารวมตรงนี้ที่โสดมานานหลายปีอาจเจอคนที่เข้าใจ อาเซนไป เอาลิ้นลงไป ยกแก้วขึ้นมา มารำสุราให้ลืมเธอไป ยังมีเสียงเพลงบรรเลงหัวใจ จะเจ็บแค่ไหนก็ไว้ไม่หวั่นความรักให้สวยหรือคนมันห่วยจะจนจะรวยไม่สนใจ ดื่มแล้วรำพันรำร้องเพลงไปแก้วอยู่ไหน ยกขึ้นมา เอาเรเข้ามาเรเข้ามาเรเข้ามาตรงนี้มีเพลงสามชาติสกาและเกก็มี เอาใครทุกทิ้งคนที่เหงารวมตรงนี้ที่โสดมานานหลายปีอาจเจอคนที่เข้าใจ โอ้ โอ้ ร้องตะโกนก้องไป โอ้ อย่าคิดมากมาย เรเข้ามาเล่นด้วยกัน ลีโอจ๋าเขาว่าโคตรดีเป็นว่าตอนนี้ ยังดีกว่าเธอ ทุกแก้วที่รินแม้ภาพจะเบลอแต่มันดีกว่าเธอคนไม่มีหัวใจความรักให้สวยหรือคนมันห่วยจะจนจะรวยไม่สนใจ ดื่มแล้วรำพันรำร้องเพลงไปแก้วอยู่ไหนขอแก้วอีกทีหน่อยยกขึ้นมา เอาเรเข้ามาเรเข้ามาเรเข้ามาตรงนี้มีเพลงสามชาติสิกาเกก็มี เอาใครทุกทิ้งคนที่เหงารวมตรงนี้ที่โสดมันนานหลายปีอาจเจอคนที่เข้าใจ โอ้ โอ้ ร้องตะโกนก้องไป โอ้ อย่าคิดมากมายเพลงเข้ามาเต้นด้วยกัน โอ้โอ้โอ้ โอ้ไปไปไป ไปไปไป เอาไปไปไป เสียงตบมืออีกครั้งครับคุณจอร์จกีตาร์ โอ้ ลองตะโกนกองไป โอ้ อย่าคิดมากมาย เร่เข้ามาเต้นด้วยกัน โอ้เร่เข้ามาเร่เข้ามาเร่เข้ามาตรงนี้มีเพลงสามชาติสกาเรเกก็มี เอาไปทุกที่คนที่เหงารวมตรงนี้ที่โสดมานานหลายปีอาจจะคนที่เข้าใจ เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาเร่เข้ามาตรงนี้มีเพลงสามชาติสกาเรเกก็มี เอาไปทุกที่คนที่เหงารวมตรงนี้ที่โสดมานานหลายปีอาจจะคนที่เข้าใจ โอ้ ลองตะโกนเข้าไป โอ้ อย่าคิดมากมายเพลงเข้ามาเต้นด้วยกัน ขอบคุณครับ ชื่อเพลงว่าเล่เข้ามานะครับเป็นเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเราด้วยไปหาฟังกันได้นะครับไปทางโซเชียลมีเดียได้หมดเลยนะครับเอางี้ดีกว่าตะกี้นี้มีคนออกมาเต้นเต็มเลยนะครับมีท่าเต้นเป็นของตัวเองด้วยนะรู้ว่าตัวเองต้องเต้นยังไงแบบนี้แต่บางคนยังไม่รู้ต้องเต้นยังไงงั้นขออนุญาตสาธิตการโยกให้ดูหน่อยเอาพวกเรามาสาธิตให้พวกพี่เขาดูหน่อย แล้วมาดูเรือกล้วยของพวกเราบนเวทีก่อนว่าเราโยกกันแบบไหน
ครับผม
หันหน้าไปทางโน้น
ทางโน้น
ทุกคนสามารถทำตามได้ลองจับเอวคนที่อยู่ข้างๆท่าน แบบนี้ลองจับเอวเหมือนเรานั่งเรือกล้วยแบบนี้ ลอง จินตนาการว่าเรากำลังนั่งบิ๊กไบค์ที่ยาวที่สุดก็ได้
บิ๊กไบค์
แบบนี้แบบนี้นะให้จับเอวไว้
โอเค
จับเอวไว้จับเอวไว้ ดูอย่างนี้ ดู like this ครับผม ดู like this ดู like this everybody do like this โอเค จับเอวไว้เหมือนเรามีเรือกล้วย เดี๋ยวทำให้คนอื่นเขาดูก่อนว่าเขาเต้นกันแบบไหนแต่คนที่นั่งอยู่หรือคนที่ยืนอยู่ช่วยร้องคำว่า มาโยกมาโยกให้หน่อยโอเคไหมครับ
มาโยก
ช่วยร้องคำว่ามาโยกมาโยกโอเคไหมครับ
โอเค
งานสาธิตก่อนหนึ่งรอบ one two one two three ลูกกล้วย ไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่สิ
ไม่โยกไม่โยก
ผมว่าเรือมันดูสั้นไป
ตัดไป
เราให้กลายเป็นเรือลำเดียวกันได้ไหมฮะเดี๋ยวผมลงไปเต้นตรงนู้นด้วยโอเคไหม
โอเคเลย
อ่ะเดี๋ยวผมลงไปเต้นข้างล่างด้วย เดี๋ยวผมลงไปเต้นข้างล่างด้วย
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้พ่อหนุ่มมาต่อแถวมาต่อแถวตรงนี้มาต่อแถวมาต่อแถว เอาให้เรือกล้วยที่ยาวที่สุดที่อยู่ที่โอเค BATONG BIKE WEEK ในวันนี้
โอเคเบตง
นะครับมีแต่คนอยากโดนตัวผมนะครับผมนะ ฮะตอนนี้บัตรจับไข่ผมอยู่ที่500นะครับผมเนี่ย โอเคหนึ่งรอบหนึ่งรอบก่อนขอหนึ่งรอบ
เซิร์ฟ
ด้านหลังด้านหลังช่วยร้องว่ามาโยกมาโยกด้วยโอเคไหม
โอเค
โอเคพร้อมไหมพร้อมไหม One two
1 2 3
เรือกล้วยก็มีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่สิ
ไม่โยกไม่โยก
เฮ้ยรอบเดียวไม่พอพี่เขาบอกไม่สะใจขอสามรอบขอสามรอบดังๆเสียงดังๆเอวแรงๆพร้อมไหม One two
1 2 3
เรือกล้วยก็มีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่สิ
ไม่โยกไม่โยก
คุณเธอ ครับเฮ้ยเอวพี่สิครับ
ไม่โยกไม่โยก
พี่จะพาไปเที่ยวผับไปด้วยกันไหมครับ
ไม่โยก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  เรียบร้อยแดง
ไม่พอไม่พอโยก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  เหมือนคุณเพิ่งโดนข่มขืนมาเมื่อกี้นี่ โดนกระทำชำเรามา เอาล่ะเอางี้ครับทุกคนครับ เมื่อกี้รู้จักวงเราแล้วได้รู้ท่าเต้นแล้วด้วยแต่ขออนุญาตแนะนำนักดนตรีเราสักหนึ่งคนก่อนเสียงตบมือให้กับอาจารย์มงทองโบหน่อยได้ไหม เดี๋ยวให้อาจารย์มงโซโล่ให้ฟังหน่อย รบกวนทุกคนครับง่ายๆยกมือขึ้นมาตบมือยกมือขึ้นมาตบมือยกมือขึ้นมาตบมือ
Everybody ตบมือตบมือตบมือ
Clap, clap, clap.
ตบมือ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 
Everybody come on.
1 2 1 2 3 4.
เฮ้ย โยกว่าเดียว อยู่ไว้ นับ1 ถึง 4กระโดดชูมือซ้ายขวาสลับกัน Left and right, left and right. 1 2 1 2 3 4. Put your hands up. กระโดดไปทางซ้าย8กระโดดกลับมาทางขวาอีก8 Left and right. 1 2 1 2 3 4. Play, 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 play. Right, play, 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 play. Play, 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 play. Play, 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 play. มีสาวสวยสักคนสนใจมาเต้นบนนี้ไหมครับ มีไหมครับ ขอสักคนหนึ่งได้ไหม มีไหมมีไหม มีไหมส่งตัวแทนมาสักคนหน่อยเอาผู้ชายก็มาบอกพ่อเอกผมมาแล้ว เอาพิธีกรคนสวยอ่ะพาพี่เขาขึ้นฝั่งโน้นพาพี่เขาขึ้นฝั่งโน้น ตะกี้เจอแต่พี่เขาเป็นพิธีกรเมื่อกี้นี้ ยังไม่เห็นพี่เขาเต้นดู เดี๋ยวมาดูพิธีกรสาวสวยโยกให้ดูหน่อย วันนี้วันนี้วันนี้ พี่โป้ครับเดี๋ยวโซโล่ให้สาวสวยคนนี้หน่อยเสียงตบมือดังๆให้หน่อยแล้ว เฮ้ยโอ้ มาเองมาเอง ด้านล่างสามารถเต้นตามได้ อิงฟ้าและอิงฟ้าเดิน อิงฟ้าและอิงฟ้าเดินดูบนเวทีซะหน่อย Everybody เฮ้ยอย่าดูอย่างเดียวเต้นด้วยเฮ้ย เสียงตบมือให้กับสาวสวยด้วยขอบคุณครับ
Tais.